ครับตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องเล่าจากภูหินอีกเช่นกันนะครับ ของกระผมหนุ่มเสือนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยนะครับนะท่านที่อยู่ในภาพนะ ท่านที่อยู่ในคุกนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือคุกนะครับนะคุกของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่อยู่สำนักอำนาจรัฐของภูหินร่องกล้านะครับ ต้องกราบขออภัยท่านด้วยนะครับ ที่ท่านเข้าไปอยู่ข้างในเพื่อเป็นการแสดงนะครับนะในอดีตท่านก็เคยร่วม ต่อสู้เพื่อแสวงหาความถูกต้องนะครับ อยู่ในป่านะครับนะก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มาเที่ยวกลับมาเยี่ยมนะครับ ถิ่นฐานนะครับในอดีตนะครับก็ไม่ขอเอ่ยนามท่านนะครับ ท่านอนุญาตให้ผมถ่ายแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตเอาภาพท่านมาลงเลยนะครับ เพื่อให้สมจริงสมจังกับ เรื่องเล่าของหนุ่มเสือนะครับนะ เรื่องเล่าของหนุ่มเสือนะครับ ก็คือภูหินร่องกล้านะครับนะ นอกจากที่จะมีโรงเรียนการเมืองการทหาร นะฮะมีหินปุ่มผาชูธงมีโรงพยาบาลของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ มีฐานที่มั่นมี หินปุ่มผาชูธงอะไรต่างๆนะครับ ที่สำนักอำนาจรัฐนะครับที่แยกออกไปนะครับ บริเวณ ลานอเนกประสงค์นะครับ ของภูหินร่องกล้า ที่เทรลเดินศึกษาธรรมชาติตรงนั้นนะครับ ก็มีคุกนะครับคุกของพรรคคอมมิวนิสต์ที่สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อขังนักโทษนะครับในการกระทำความผิดของกลุ่มเดียวกันนะครับนะเพราะว่าที่นี่ทำหน้าที่เป็นสำนัก อำนาจรัฐหรือ ศาลากลางจังหวัดที่ว่าการอำเภอนั่นแหละครับนะเป็นศูนย์กลางการปกครองนะครับ ดังนั้นนะครับมีกฎข้อห้ามกฎระเบียบอะไรต่างๆนะครับ ก็จึง มีคุกนะครับไว้ขังนักโทษขังผู้ที่กระทำความผิดนะครับ ก็ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับนะแต่ก่อนที่จะ เลือนหายไปหรือผุพังนะครับอาจจะ พังไปอาจจะไม่มีนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ได้รู้นะครับ ก็ ให้ท่านได้เห็นในภาพนี้เลยนะครับ คุกมีไว้ขังนักโทษกลุ่มเดียวกันนะครับ โทษที่พบเห็นก็คือ ลักเล็กขโมยน้อยนะครับนะแล้วก็โทษทางการเมือง นะครับตามที่ได้ทำการกักขังนะครับโทษการเมืองก็หมายความว่าพยายามจะหลบหนีออกจากฐานที่มั่นและถูกจับได้ หรือนำข่าวนะครับ ไปบอกกับ ฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายรัฐบาลประมาณนี้นะครับเป็นชู้นะครับก็เคยขังข่มขืนก็เคยมีนะครับก็ถูกขังนะครับ นะ ก็ลักเล็กขโมยน้อยอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ แต่แล้วก็คงไม่มีการขังอะไรมากมายนะครับ ก็ เป็น โทษบ้างบางช่วงแค่ นิดๆหน่อยๆนะครับ ลักษณะนี้เองนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วก็ จะสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการข่มขู่มากกว่านะครับ ว่าที่นี่ก็มีกฎระเบียบนะฮะ ไม่ให้คนกระทำความผิดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็จึงไว้ มีคุกไว้นะครับนะเพื่อให้ ข่มขู่นะครับนะอันนี้ก็เป็น ที่มาที่ไปนะครับ ที่สำนักอำนาจรัฐนะครับสำนักอำนาจรัฐของพรรคคอมมิวนิสต์ นะฮะ แยกจากลานอเนกประสงค์ไปประมาณ300 เมตรนะครับท่านใดก็ มาเที่ยวก็แวะเข้าไปชมได้นะครับ แต่ส่วนมากปัจจุบันนี้นะครับ ถึงแม้ว่าไกด์เดินเที่ยวนะ ก็ไม่ค่อยพาเข้าไปนะครับ เพราะว่าประหยัดเวลา เดินหินปุ่มผาชูธงจุดไฮไลท์แล้วก็เดินออกประมาณนั้นนะครับ ก็ ส่วนแยกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็สามารถเดินเข้าไปเที่ยวได้ครับ